กลัวว่าเดี๋ยวไม่มีโอกาสแล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่าคนไม่ประมาท คนเข้าใจโลก ว่าคนไหนๆก็เกิดมาทั้งที อ่าเหลือวาระสุดท้าย เออก็ต้องรีบทำความดีให้มากที่สุด แต่เดี๋ยวพอไม่อยู่แล้วก็จะได้เอา ไอ้ทำที่ที่ทำผลงานที่ทำไว้เนี่ยเนาะออกมา เอามาดูกันเนาะ อ่ามาเมื่อตาวินัยถึงแม้ว่า อนาคตข้างหน้าไม่ไกลอีกไม่ถึงร้อยปีเนี่ย จะไม่อยู่แล้วเนี่ย แต่อีกสองร้อยปีเนี่ยชื่อเสียงก็ยังอยู่ใช่ไหม ตาวินัยแกมีสติมีปัญญานะ ไม่ได้คนธรรมดานะเนี่ย อาจารย์ยิ้มว่าไง อาจารย์แววว่าไง
ไม่มี ไม่มีพระอริยะองค์ใดที่ไม่มีบุญกุศล ไม่มีพระอริยะองค์ใดที่ไม่มีคุณธรรม ไม่มีหลักธรรมอะไรเงี้ย คือว่าถ้าหากเป็นคนที่ไม่สร้างบุญไม่สร้างบาปอ่ะจะสำเร็จไม่ได้ ถ้าอยู่เฉยๆจะได้อะไรมันไม่เกิดมรรคเกิดผลอ่ะ ตอนนี้ก็ทำตามกำลังอ่ะ ถ้าเรามีกำลังทำอะไรได้ เราต้องรู้ว่าเรามีความสามารถอะไรใช่ไหม ถ้าเรารู้ว่าเราความสามารถอะไรเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ไง ถ้าเราทำไม่เหมือนกับว่าเราฝึกอะไรได้ เราก็ฝึกไป เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ตามกำลังเนี้ย ก็ไม่ได้วัดกันว่าใครทำมากทำน้อยกว่ากัน แต่วัดเหมือนกับว่าดูตัวเองว่าเราทำอะไรได้ เราก็ทำอันนั้นแหละ ดูที่ความสามารถของเราให้เต็มที่ก็พอแล้วอะค่ะ สาธุ
แค่พูดตรงตามที่พุทธองค์กล่าว พุทธองค์บอกว่าหยิบฉวยอะไรได้ก็ให้รีบหยิบฉวยอย่าพึงประมาท เป็นการจะเขาเรียกว่ามีสติมีปัญญา ในการหยิบฉวยเนาะ ในเรื่องของหน้าที่ต่างๆอ่าหน้าที่ก็อีกส่วน การหยิบฉวยอะไรได้ก็อีกอย่าง หยิบฉวยนี่มันเป็นเรื่องของไม่ประมาท แต่หน้าที่เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมะ ธรรมะที่ ที่หน้าที่เราเกิดมาเราต้องทำอะไรต้องทำอะไรก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ก็ถือว่าเรา ผลักภาระ ไม่เป็นธรรมะ เช่นว่าดูแลลูกบุตรภรรยาสามีอะไรเงี้ย หรือว่า อาบน้ำแปรงฟัน กินข้าว กิจวัตรประจำวันเนี่ยก็เป็นหน้าที่ทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะพระหรือ ฆราวาสก็เหมือนกันเนาะ เป็นเรื่องของหน้าที่ ส่วนการหยิบฉวยเนี่ยก็อย่างไร การให้ทำเป็นทานอย่างเงี้ยเนาะ อ่าให้ อ่า เอาวัตถุทานอภัยทานอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เขาเรียกหยิบฉวยเยี่ยมอ่า อ่าฉบฉวยไงหยิบฉวย ให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้มันเป็นไม่มันมันเป็น เขาเรียกว่า เป็นกุศลเนาะ เป็นเรื่องของ การที่เราสร้างกุศลเป็นการสร้าง เป็น อนุสัยให้เป็นอุปนิสัยนะ สร้างอุปนิสัยความเคยชินเอาไว้ แล้วเวลาเวลาเวลาเราได้ได้กุศลมากๆอย่างที่บอกแหละถ้ามีกุศลเยอะเนี่ยเหมือนเหมือนน้ำใสเยอะ น้ำขุ่นก็ล้างทิ้งไป ที่เป็นอกุศลทั้งหลายที่เป็นสัญญาจำสัญญาที่จำ เรื่องของ อกุศลทั้งหลายหรือว่าการที่เราจะมี ความคิดใหม่ๆที่เรียกว่าสังขารการปรุงแต่ง เราก็จะมาปรุงแต่งในเรื่องที่เป็นกุศลใช่ไหมเนี่ยคนฉลาด คนมีสติ คนมีปัญญาแล้วเนาะ เนี่ยพอพอเริ่มมีปัญญาแล้วจะจะทิ้งหมดเลยนะ อ่าแม้กระทั่ง สิ่งอะไรที่เป็นอกุศลทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่เป็นอกุศลจำอะไรได้ที่เป็นอกุศลไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนาะ หรือเราจะปรุงแต่งใหม่ก็เถอะ ปรุงแต่งที่เป็นกุศลกุศลกุศลใช่ไหมคนฉลาดก็จะคิดอย่างนี้นะ อ่าที่เป็นอกุศลไม่ปรุงไม่ปรุงไม่ปรุงทิ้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 งใช่ไหม ใครไม่ดีใครวาจาไม่ดีมามิจฉาวาจา อ่าพูดจาโสโครกอะไรก็แล้วแต่ทิ้งให้หมดไม่ต้องเอามาจำเราจะจำเฉพาะคนที่พูดกล่าวแล้วมีมีคุณมีประโยชน์นะ เมื่อเราจำคุณที่เป็นประโยชน์เป็นคุณเป็นของพุทธะของอะไรเนี่ยที่สืบสืบต่อกันมาเนี่ย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นกระบอกเสียงอ่ะ สืบต่อกันมาแล้วก็จำในสิ่งที่เป็นมันก็จะเป็นน้ำใส อารมณ์เป็นลมก็ลมลมบริสุทธิ์ใช่ไหม อากาศ ใช่ไหมบริสุทธิ์นะ เป็นธาตุก็ธาตุบริสุทธิ์ไม่มีไม่มีเชื้อโรคใช่ไหม หน้าออกกำลังกายก็เพื่อจะล้างโรค ล้างเหงื่อออกไปใช่ไหม ตากแดดก็จะเป็น ทำให้ผ้าตากแดดก็หอมเห็นไหม ไอ้กลิ่นเหม็นก็ถูกฆ่ากำจัดไปใช่ไหม เชื้อราเชื้อโรคทั้งหลายก็โดน แม้กระทั่งคนเราเองก็ต้องต้องอบตัวมั่ง อบแดดมั่งอะไรมั่ง ให้โดนแดดมั่ง ต้นไม้ไม่โดนแดดนี่ก็เฉาตายนะ เหลืองใช่ไหม ดีไม่ดีก็ตายใช่ไหมเนี่ย อาจารย์แววมีอะไร เดี๋ยวจะอมอมไมค์แล้วคนเดียว <laughs> ถ้าแบ่งปันกันบ้างอังยิ้ม เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ ให้เราคำนึงถึง อกุศล ละละกุศลละอกุศลให้หมดละมิจฉาให้หมด กล่าวแต่ที่มีสัมมา คิดที่มีกุศลที่มีสัมมาที่มีประโยชน์ เขาเรียกว่าคิดชอบ ดำริชอบ วาจาชอบใช่ไหม การงานชอบ อ่า สติสมาธิชอบหมดทุกอย่างชอบหมด เพราะมันชอบแล้วมันก็เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน มันก็เป็นกุศลไง ถ้าไม่ชอบมันก็เป็นอกุศล เที่ยวติคนนั้นเที่ยวว่าคนนี้เที่ยว ไปนินทาคนนู้นคนนั้น อันนั้นก็เรื่องของเขาแล้ว ไม่เราไม่จำ ไม่สนใจใครจะไงก็ช่าง เราคุยแต่เรื่องที่เป็นกุศลกุศลกุศลเนาะ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเหลือแต่ การวางวางอกุศลก่อน ต่อไปก็จะวางกุศลนะ ไอ้กุศลทั้งหลายนี้ก็ต้องวางนะ เราจะทำอะไรไว้ก็แล้วแต่นะที่เราทำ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 ไปเนี่ย เราอาจจะแนะนำคนอื่นแนะนำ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 แล้วก็อภัยวางเลย วางอกุศลก่อนแล้วก็วางกุศลทีหลัง พอวางกุศลได้แล้วมันมันจะไม่ยึดไง ความรู้ก็ไม่ยึดเรารู้ไอ้นี่เก่งไอ้นั่นก็ไม่ยึด นะไม่ไม่ยึดหมด นะแม้กระทั่งนิพพานเราก็ไม่ยึดนะ เราก็ปล่อยไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยนั่นแหละ อมตะนิพพาน ความที่ไม่ไม่ไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่เหลือเยื่อใยกับอะไรกับใคร ไม่สนใจใครทั้งนั้นนั่นแหละนิพพาน ถ้าคนรู้จะเข้าใจ คนไม่รู้ก็ยังงงอยู่ ยังยึดอยู่ยัง ยังถือยังติดยังคล้องยัง ล้างไม่หมดยังยังไม่ใสอ่ะ อ่าจิตใจยังไม่ใส น้ำเหมือนน้ำเจ็บเหมือนน้ำในแก้วยังขุ่นอยู่ใช่ไหม ถ้าน้ำใสมันใสหมดนะ จิตใจใสมันก็ใสหมดใช่ไหม อ่า คือคนมีสติมีปัญญามีใสแจ๋ว คิดอะไรก็คิดออก เพราะเขาไม่คิดเรื่องอกุศล เรื่องอกุศลมาทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป เรื่องฟุ้งซ่านก็ทิ้งไป เพราะนั้นพุทธองค์บอกว่าอานาปานสตินี่แหละ เป็นวิหารธรรมของตถาคตที่อยู่ในห้วงของ อมตะนิพพาน มันก็แปลกนะทำไมอยู่ในห้วงของอมตะนิพพาน แต่เมื่อค้นพบไปแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้ เราสละทั้ง อกุศลทั้งหลายหมดแล้วเราจึงได้อยู่ตรงนี้ได้ ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ไม่มีเวลาไปคิด เพราะจิตเนี่ยมันคิดได้ทีละเรื่องละเรื่องละเรื่อง ถ้าเราคิดเรื่องของเรื่องเดียวที่เป็นกุศลเนี่ย ที่วางเฉยอยู่กับลม อกุศลมันก็ไม่เกิดใช่ไหม แต่พอถ้าเราจะให้มันเกิดก็คือ ธรรมทาน เป็นกุศลอย่างยิ่งธรรมทาน เนี่ยธรรมทานก็คือเนี่ยที่บอกเนี่ยธรรมทาน เราจะหลุดพ้นได้ก็เพราะธรรมทานเนี่ย แล้วก็อภัยทานด้วยบวกกันไป ธรรมทานอภัยทานทำไมต้องต้องมาเกี่ยว ธรรมทานอย่างเดียวไม่ได้เลย มันไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังคล่องอยู่ ถ้าเราไม่อภัยทานเนี่ยธรรมทานมันก็คล่อง มันไม่ลื่นไม่ไหลไม่ใสเนี่ย มันก็ขุ่นอยู่ เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้อภัยทานยังไม่ยังไม่วาง แต่ว่าวัตถุทานก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าวางได้มันก็มันก็มันก็ดี แต่วางไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอกุศลอะไร วัตถุทาน แต่ธรรมทานเนี่ยควรจะให้ กับอภัยทานเนี่ยสองตัวเนี่ย เป็นตัวหลัก การให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้ธรรมทาน แล้วก็การอภัยทานนี่ก็เป็นการ ทำให้เราเองอ่ะหลุดพ้น จากบ่วงมารนะ เพราะว่าการที่เราติดข้องในเรื่องของ อ่าไอ้ไอ้ไอ้ติดใจในเรื่องของ อ่า พยาบาท เออ ไอ้พยาบาทกับเบียดเบียนเนี่ยมันมันมันคล้ายกัน เบียดเบียนนี่ก็คือไปเอาของคนอื่นไปไปชิงไป แย่งไปอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเบียดเบียน อภัยนี่ก็เหมือนกันพยาบาท มันเป็นอกุศล ถ้าเราอภัยได้ พยาบาทก็หมดไป เมื่อพยาบาทหมดพยาบาทกับเบียดเบียนมาพอกัน เราไม่พยาบาทและเราไม่เบียดเบียนเนี่ยมันก็รู้เลยคราวนี้หมดจบข่าว เหลือแต่กุศลเนี่ยนะ เขาเรียกว่าธรรมทานอ่าเนี่ยคนคิดเป็นมา คนคิดเป็นถ้าคิดตรงนี้มุมนี้ได้นะมันก็จบหมดไง มันเหลือแต่อมตะนิพพานแล้ว ยกเว้นที่ยังไม่หลุดก็คืออุปธิ อุปธิก็คือเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆเราบริจาคไม่ได้หมด ต้องเหลือไว้กินไว้ใช้บ้างนะ ไปแล้วเหลือไว้กินใช้เฉพาะตนเรียก พระพระพระสงฆ์ก็ถึงไม่ไม่เหลือไม่ให้เหลือ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบินใหม่ถ้าไม่ตาย บินไม่ได้ก็ยอมตาย <laughs> บินได้ค่อยกินบินไม่ได้ก็ไม่ต้องมีอะไรนะ มีแต่จีวรเก่าๆ เอามาย้อมให้มัน เป็นผ้าจากโรงไอ้ไอ้ผ้าผ้าที่เขาปิดศพ เออเขาเขาทิ้งทิ้งไว้แล้วก็ เอาเท้าเขี่ยๆดูที่ว่ามันยังพอใช้ได้ ใช้ได้ก็หยิบเอามาเอามาซัก แล้วก็มาเย็บแล้วก็มาเลาะมาย้อมนะ แล้วก็ถือกะลากว่าทาสมัยโบราณ เนี่ยมีแค่นั้น ผ้าก็เป็นผ้าของ ผ้าห่อศพ กะลาเนี่ยกะลาเดี๋ยวนี้ก็มี เป็นบาท แต่บาทนี่คนก็ไม่กล้ายุ่ง เนี่ย นี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด ถ้าเข้าใจถูกแล้วมันก็จบใช่ไหม อ่าหรือตวินัยว่าไง จันแววว่าไง ทางยิ้มว่าไง
เมื่อคืนนี้นะคะ คุยกันเรื่องเบื่อหน่ายพูดอ่า คุณมนาพูดกับพระอาจารย์บุญชอบพูดถึงเรื่องเอ่อพอสุดท้ายถึงเรื่องเบื่อหน่ายอ่ะคุณมานาบอกว่า ก็จบแล้วแค่นั้นเองเบื่อหน่ายก็จบอันนี้บอกว่ายังไม่จบ ต้อง ต้องสลัดคืนต้องนิสรณะ คือต้อง ไม่ยึดติดน่ะอะไรอย่างที่อาจารย์ปู่พูดเมื่อกี้นี้แหละ มันไม่ใช่แค่เบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากนะมันมันยังไม่ไม่ ไม่ใช่อ่ะค่ะอันนี้บอกอย่างเงี้ยอาจารย์ปู่ช่วยเสริมหน่อยค่ะ
ก็ เบื่อหน่ายสลัดคืน อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่ามีสติ พอคนมีสติแล้วเนี่ยมันก็จะ รู้ว่า สิ่งต่างๆมันก็แค่นั้นอนิจจัง นะ นั่นแหละมันอยู่ในในกรอบเดียวกับเบื่อหน่าย โอ้ทุกอย่างมันก็ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เฒ่าเนาะ ถ้าผู้ยังไม่เฒ่าก็ยังเออยังอยากอยากเบื่อเบื่อนะ เบื่อหน่ายสลัดคืน สลัดคืนก็คือแบบไม่เอาอะไรเลยสักอย่าง ปล่อยหมดของบนโลกนี้ใช่ไหม เนี่ยของบนโลกนี้มันมัน ยึดถือไว้ก็เดี๋ยวมีก็ เดี๋ยวก็มีคนมายื้อมาแย่ง แต่ถ้าเราปล่อยวางแล้วสลัดคืนแล้วคืนคืนไปมันไม่ใช่ของเราของใครก็เอาไป ไม่อยากได้อะไรทั้ง อ๋อมีข้าวกินไปมื้อๆจนกว่าจะ หยุดหายใจอย่างเงี้ย อันนั้นเนี่ยในในนี่ก็อีกเรื่อง ก็เป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์แล้วไง เรื่องที่เป็นเป็นเรื่องที่แบบ ละวางนิพพาน มันก็นิพพานได้นะตรงนั้นแต่ต้องมันอยู่ที่ความลึกๆของเราอ่ะ ของใครของมันเนาะ อันนี้เราก็ไม่ไม่บังคับใครไม่บังคับมันเนาะ ของเราก็เหมือนกัน เราก็ยอมรับในความจริงว่าเฮ้ยเราหมดอยากยังใช่ไหม เอ้ยมันหมดอยากมันก็หมดอะไรแต่อยาก คือแก่งอมแล้วอ่ะเดินก็ไม่ได้ หายใจก็ละลอยละลินอย่างเงี้ย แล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ ทรัพย์สมบัติก็คืนไป คืนให้ใครได้ก็ให้ก็ไป ให้ไม่ได้ก็ทิ้งไว้ตรงนั้น ไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว เราก็ไปแต่ตัวไง อันนี้เราก็หลุดพ้นได้ แต่ส่วนใหญ่จะห่วง พอห่วงแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าอีก เป็นไส้เดือนจิ้งกืออะไรก็ว่าไปนะ มันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอก ถ้าว่าเราสลัดคืนได้มันก็ดีใช่ไหม เราก็ไม่ยึดติดอะไรแล้ว แต่มนุษย์ส่วนใหญ่มันยังยังยึดติด แต่เดรัจฉานยังยึดติดน้อยกว่าเรานะ ยังยึดกระดูกแค่นั้นเองกระดูกที่มันยังหอมหวาน ยังมีกลิ่นยังมีกลิ่นเนื้อกลิ่นอะไร ก็ยังแย่งกระดูกกันอยู่ เนื้อก็กินหมดแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ทรัพย์สมบัติอื่นมันก็ไม่แย่งกันนะเสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดาอะไรที่ดินอะไรมันก็ไม่แย่งกันเนาะ เออเดรัจฉานก็ดีไปแบบ แต่เราอยากไปเกิดไหมเราข้ามมาแล้วไง แต่เรามองเห็นนี่ ใช่ไหม เออเนี่ยมันก็นกนานกหนูมันก็ เอากิ่งไม้มาทำรังอะไรเนี่ยใบไม้ มีรังแล้วไข่ออกมาแล้ว แล้วกันใช่ไหม ไปเจอเพชรเจอนิลจินดาอะไรมันก็ไม่เอาเอาแต่ข้าวเปลือกนะ กินแต่ผลไม้อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง คือมนุษย์ถ้าละวางได้มันก็ก็ก็เบานะเบานะ มันก็เบาลงไม่ต้องทุกข์ยากอะไรมากมาย บุตรภรรยาสามีพ่อแม่ก็วางไป มันไม่มีใครช่วยใครได้จริงไหม นั่นแหละที่เรื่องเบื่อหน่ายก็คือเรื่องนี้ แต่ที่จิตใครจิตมันเนาะ แต่แน่ๆเนี่ยอกุศลละละก่อน อ่า ละอกุศลก่อน ส่วนทรัพย์สมบัติอย่าเพิ่งละก็ได้ แต่แบ่งปันได้นะแบ่งปัน ความรู้แบ่งปันได้เนาะ แต่สิ่งที่ควรละอันดับอันดับสองก็คือ นอกจากอกุศลแล้วเนี่ย มิจฉาเนี่ยเนาะ อกุศลกับมิจฉาเนี่ยมันมันแก๊งเดียวกัน ถ้าและครั้งต่อไปก็คือเรื่องของ อ่าอ่าเรื่องอ่าอกุศลแล้วก็ไปเรื่อง อ่าที่ที่ควรละก็คือ อ่าพวก อ่ามิจฉาต่างๆหรือว่าที่มันมันเป็นเป็นเป็น อ่าเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันมันก็เป็นอกุศลนั่นแหละ นะพอละอกุศลก่อนแล้วส่วนส่วนกุศลเนี่ย เออสิ่งที่ควรละอีกอีกตัวหนึ่งก็คือพยาบาท พยาบาท เนี่ยตัวที่สองคือพยาบาทนึกออกนะพยาบาท เนี่ยอกุศลอันดับหนึ่ง พยาบาทอันดับสอง เนาะ อ่าเพราะพยาบาทกับไอ้เบียดเบียนเนี่ยมัน มันมันบาปน่าจะใกล้เคียงกันไหม ลองพิจารณากันดูธรรมชาติเป็นงี้นะ ไม่รู้จะพยาบาทไปทำไม เราให้เขาไปแล้วได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา ในเมื่อเขาด่ามาแล้วเขาด่าลมๆแรงๆถ้าหูเราไม่ได้ยินซะมันก็จบไป เนี่ย วันนี้จบไปแล้วก็แล้ว ไม่พยาบาทต่อในวันต่อไปเวลาต่อไป เวลาถัดต่อมาอีกอย่างเงี้ย นี่เป็นอันดับสอง ส่วนการเบื่อหน่ายเนี่ยมันมันเป็นอันดับ เราควรจะเบื่อหน่ายอกุศลก่อน ถูกไหม อย่างนี้เนาะ แล้วก็มาเบื่อเบื่อหน่ายไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้พยาบาท อภัยทาน เนี่ยสองตัวเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาเบื่อหน่ายเรื่องของทรัพย์สินอีก เป็นขั้นเป็นตอนไป เพราะว่าทรัพย์สินนี่เราเรายังสามารถที่จะนำเอาไปช่วยเหลือ ผู้อื่นได้เนาะหรือตนตนเองเนี่ยเนาะ ให้ตนเองไม่ลำบาก ให้มีโอกาสได้ไปสร้างกุศลต่ออย่างเงี้ย เนี่ยอันดับสาม อันดับหนึ่งอันดับสองไปซะก่อน เนี่ย เนี่ยพุทธองค์ว่าเนี่ยเราเชื่อไหมเราลองดูที่มันจริงไหม